สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ส่องเกษตรเพียงพอสสเจ็กกะสิพา เอฟ ซี มาเรียนรู้วิธีกรีดยางหน้าเรียบหน้าสวยนะครับ กรีดซ้ำได้หลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่ำหน้าสูงก็เรียบสวย มาชมกันเลยครับ ก็จะพา เอฟ ซี เอฟ ซี ไปชมหลายๆต้นนะครับ ไม่ใช่จะดูแค่ต้นเดียวไปไปดูกันเลยนะครับต้นนี้ก็เป็นต้นน้อยนะครับเนาะต้นน้อย ต้นน้อยก็เรียบสวยแล้วครับฝีมือ ก่อนสิไปเบิ่งเทคนิคความรู้กะ มาเบิ่งผลงานก่อนเนาะครับเนาะหน้าต่ำๆก็เรียบสวยงามกรีดซ้ำได้อีกครับหน้าสูง หน้าสูงแห้งงามครับ หน้าสูงแห้งงามเลยครับฝีมือนะครับกรีดซ้ำได้อีกหลายเทื่อครับ หน้าต่ำนี่ครับ ผ่านบ่พี่น้องผ่านบ่เบิ่งต้นนี้ครับอ่าครับเป็นไดหน้าสูงหน้าต่ำเรียบงามบ่ว่าจะเป็นซ้ำเปลือกเก่าบัดนี้กาสิพา เอฟ ซี ไปเอาเทคนิคไปเอาวิธีนะครับเนาะถ้าว่าเห็นหน้างามหน้าเรียบแล้ว สวยแล้วอยากจะขีดตาม อยากจะทำเป็นขีดเป็นขีดงามอย่างซี่ มาเบิ่งเทคนิคบัดนี้ครับปะไปเบิ่งเทคนิคสิเราเทคนิคครับนะครับสำหรับเทคนิค วิธีกรีดยางหน้าเรียบหน้าสวยกะ อันดับแรกผมกะอยากบอกว่าเราต้องบำรุงยางบำรุงต้นยางเขานี่ให้เปลือกอ่อนเนาะครับเนาะเปลือกอ่อนกรีดง่าย โดยวิธีการใส่ปุ๋ยให้เหมาะพอเหมาะให้เหมาะสมกับต้นยางที่ต้องการ เหมาะสมก็คือหนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบนะครับ หมายความว่าเรามีสิบไร่เราก็จะใส่สิบกระสอบต่อปีนะครับ แบ่งใส่สองครั้ง ครั้งละห้ากระสอบ ถ้าสิบไร่สองครั้งก็เป็นสิบสอบ ต้นยางก็จะสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเขาได้ธาตุอาหารที่เหมาะสมสมควรตามที่เขาต้องการนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรวิจัยจากสกยจากกยทที่อบรมมานะครับ อันดับสองที่จะให้ยางหน้าสวยก็คือ มีดครับ มีดกรีดยางจะต้องคม เพราะว่าจะได้ไม่บาดหน้ายางนะครับ แล้วก็เดือย เดือยจะต้องอยู่ตรงกลาง แล้วก็ลักษณะเดือย ลักษณะเดือย ปลายเดือยก็จะเหมือนเล็บมือนะครับเหมือนกับเล็บมือ จะไม่แหลม มันจะกรีดง่ายนะครับ เมื่อมีดคม เดือยตรง ตามที่เราต้องการ จากนี้เราก็วิธีการกรีดนะครับ วิธีการกรีด เราจะไม่เอียงมีดเข้าไปอย่างนี้นะครับผมทำให้ดูนะครับ มันก็จะไม่เอียงขนาดนี้ จะไม่เอียงเดือยมีดเข้าต้นยาง เราจะตั้งมีด กรีดอย่างนี้นะครับ ตั้งมีดกรีด กรีด เราจะตอนกรีดเราจะไม่ ตะแคงเดือยเข้าไปหาลำต้นนะครับเพราะว่าจะทำให้หน้ายางเสียกรีดถึงแก่น นะครับกรีดถึงแก่นถ้าเราตั้งมีด กรีดอย่างนี้ โอกาสที่จะ กินแก่นหรือบาดเข้าเนื้อเยื่อ จะน้อยมากนะครับสำหรับวิธีของผม นะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธี การ กรีดนะครับ โดยการกรีด โดยก่อนจะกรีดเราก็ต้องจะรู้นะครับ ว่า ต้นยางของเรานี่ของเรานี้ มีเปลือกอะไรบ้างนะครับต้นยางของเราก็จะมีเปลือกอยู่สามชั้น ชั้นแรก ชั้นแรกคือเปลือกทราย ชั้นที่สองถัดเข้าไปก็คือท่อน้ำยาง ชั้นที่สามก็คือท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ผม เรียกว่าท่อน้ำเลี้ยงนะครับเนาะเพราะว่า จะเป็นท่อลำเลียงน้ำขึ้นไป หาใบนะครับ เป็นน้ำใสๆเป็นน้ำธรรมดานะครับถ้ากรีดไปถึงท่อน้ำเลี้ยง จะ เป็นน้ำใสๆออกมา มั่นหมายความว่าเรากรีด ถึงแก่นแล้วนะครับ ถ้าไม่ถึงแก่นก็จะทำให้เนื้อ หน้ายางเราเสียแล้วถ้าเรากรีดไปถึงท่อน้ำเลี้ยง การกรีดเราจะกรีดแค่สองท่อนะครับ สองสองชั้นนะครับ ชั้นแรกเปลือกทรายชั้นที่สองท่อน้ำยาง เราจะไม่กรีดให้ถึงท่อน้ำเลี้ยงชั้นที่สามนะครับสำหรับเทคนิคการกรีด ตั้งมีดกรีด ไม่ให้ถึงท่อน้ำเลี้ยงนะครับ เอาละครับทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกๆส่วนมันก็ต้อง อยู่กับฝีมือนะครับอยู่กับฝีมืออยู่กับความชำนาญ ไม่ใช่จะเอาเทคนิคอย่างใดอย่างหนึ่งไปใช้แล้วก็จะประสบผลสำเร็จ อยู่ที่ความชำนาญอยู่ที่เทคนิคแต่ละคน สำหรับการทำเกษตรไม่มีเทคนิคตายตัวไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับ จะทำยังไงก็ได้วิธียังไงก็ได้ที่เรา ทำแล้วออกมาดี ทำแล้วออกมาสวยนะครับสำหรับการทำเกษตร นั่นแหละครับคือเทคนิคในเมื่อทำแล้วออกมาดี บางคน แบบว่า พื้นที่ ต่างกัน จะใช้เทคนิคอย่างเดียวกันไม่ได้นะครับสำหรับการทำเกษตร แบบว่าดินทรายก็ต้องใช้เทคนิคอย่างหนึ่งดินเหนียวเราก็ใช้เทคนิคอย่างหนึ่ง ในการ ทำการเกษตรนะครับ เราจะเหมารวมไม่ได้การกรีดยางเหมือนกันนะครับ คนบางคนก็ใช้เทคนิคอย่างหนึ่งบางคนก็ใช้อีกเทคนิคอย่างหนึ่ง ผลออกมาดี ก็เป็นเทคนิคทั้งสองคนนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเอาเทคนิคคนใดคนหนึ่งมาใช้นะครับ ก็แล้วแต่ปรับปรุงเอานะครับ คือผมบอกมันไม่มีเทคนิคตายตัว เทคนิคใหม่ๆจะออกมาสม่ำเสมอ จะได้ไม่ตกเถียงกันนะครับแบบว่า พื้นที่ไม่เหมือนกันนั่นแหละครับ อย่างเช่นดินทราย จะเอาดินเทคนิคดินเหนียวไปทำไปปลูกมันก็ไม่โต เทคนิคการปลูกดินเหนียว จะเอาเทคนิคการปลูกดินทรายไปทำเทคนิคดินเหนียว มันก็ไม่โตนะครับเทคนิค พื้นที่แห้งแล้งพื้นที่ลูกรัง มันมีเทคนิคหลายๆตัวนะครับการทำเกษตร เราจะต้องสำรวจพื้นที่เราก่อน ต้นยางเราเหมือนกันต้นเล็กต้นใหญ่เทคนิคก็แตกต่างกันไปต้นยางแก่ต้นยางอ่อนต้นยางมีอายุ เราจะ เหมารวมไม่ได้นะครับ เอาละครับผมสำหรับท้ายคลิป ถ้าใครมี ข้อสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับสวนยางพารา ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกการกรีดการดูแลการทำขี้ยางก้อนถ้วย การใส่ปุ๋ยนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์มาหาผมได้นะครับผมสามารถตอบได้เพราะว่าผมทำอาชีพกรีดยางมาหลายปีแล้ว ถ้าทำจริงๆก็ สิบแปดปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ เล็กๆก็อยู่กับสวนยาง ก็ยังไม่ได้ศึกษามาศึกษาตอนโตก็มีความรู้ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปี ถือว่า ให้คำตอบได้ทุกอย่างเกี่ยวกับยางพารานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ